หันทะมะยังสมาธิภาวนาปะทังพนามาเส อัฏฐาวุโส มีอยู่ผู้มีอายุทั้งหลาย สมาธิภาวนาภาวิตาพหุลีกตา สมาธิภาวนาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้ว ทิฏฐธรรมสุขวิหารายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม อัฏฐาวุโส มีอยู่ผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนาภาวิตาภหุลีกตา สมาธิภาวนาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้ว ญาณทัศนะปฏิลาภายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ อัฏฐาวุโส มีอยู่ผู้มีอายุทั้งหลาย สมาธิภาวนาภาวิตาภหุลีกตา สมาธิภาวนาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วสติสัมปชัญญายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ อัฏฐาวุโส มีอยู่ผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนาภาวิตาภหุลีกตา สมาธิภาวนาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วอาสวานังขยายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย กัตมาจาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายก็สมาธิภาวนาแบบไหน ภาวิตาภุลีกตาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วทิฏฐธรรมสุขวิหารายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน อิทาวุโสภิกขุ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้วิวิจเจวากาเมหิวิวิจจะอกุสเลหิธัมเมหิ สงัดแล้วจากกามทั้งหลายสงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย สวิตกังสวิจารังวิเวกจังปีติสุขังปตมังจานังอุปสัมปชาวิหารติ บรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ อิทาวุโสภิกขุ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้วิตกาวิจารานังวูปสมาเพราะวิตกวิจารสงบระงับไป อัจฉตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังมีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นอวิตกังอวิจารังสมาธิชังปีติสุขังทุติยฌานังอุปสัมปชาวิหารติ บรรลุทุติยฌานไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ อิทาวุโสภิกขุ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ปีติยาจะวิราคาเพราะความที่ปีติสิ้นไป จางคลายไป อุเปกโกจะวิงรติสโตจะสัมปชาโน สุขัญจากาเยนะปฏิสังเวเทติ มีอุเบกขามีสติมีสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายอยู่ยันตังอริยาอาจิคันติ อุเปกโกตติมาสุขวิหารีติตติยัจจานังอุปสัมปชาวิหารติ บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าสรรเสริญว่าเป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข อิทาวุโสภิกขุ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้สุขัสสะจะปหานาทุกขัสสะจะปหานาบุเพวะโสมนัสสะโทมนัสสานังอัตถังขมา เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้วทุกขมสุขังอุเบกขาสติปริสุทธิงจตุตัจฉานังอุปสัมปชาวิหารติ บรรลุจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่อายังอาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนานี้ภาวิตาภุลีกตา อันภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วทิฏฐธรรมสุขวิหารายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน คตมาจาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนาแบบไหนภาวิตาภาวลีกตาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วญาณทัศนปฏิลาภายาสังวัตติย่อมเป็นไปเพื่อความได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะอิทาวุโสภิกขุ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้อาโลกาสัญญังมนสิกโรติ มนสิการอาโลกาสัญญาทิวาสัญญังอธิธาติทั้งสัญญาว่าเป็นเวลากลางวันไว้ที่ ยะธาทิวาทธารติงกลางวันอย่างใดกลางคืนอย่างนั้นยะธารติงทธาทิวาอิติ กลางคืนอย่างใดกลางวันอย่างนั้นวิวาเตนะเจตสาอปริโยนัตเถนะมีใจเปิดเผยไม่มีอะไรหุ้มห่อสัปปะปาสังจิตตังภาเวติ อบรมจิตให้มีแสงสว่างอยู่ดังนี้อายังอาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนานี้ภาวิตาภาวลีกตา อันภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วญาณทัศนปฏิลาภายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ รัตมาจาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายก็สมาธิภาวนาแบบไหนภาวิตาภาวลีกตาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วสติสัมปชัญญายาสังวัตติย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะอิทาวุโสภิกขุโนวิทิตาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายเวทนาทั้งหลายอันภิกษุในพระธรรมวินัยนี้อุปัชชันติวิทิตารู้แจ้งแล้วว่าเวทนากำลังเกิดขึ้นอุปัตตหันติวิทิตารู้แจ้งแล้วว่าเวทนากำลังตั้งอยู่อปัตถังคัจฉันติรู้แจ้งแล้วว่าเวทนากำลังถึงความดับไป อิทาวุโสภิกขุโนวิทิตาสัญญาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายสัญญาทั้งหลายอันภิกษุในพระธรรมวินัยนี้อุปัชชันติวิทิตารู้แจ้งแล้วว่าสัญญากำลังเกิดขึ้นอุปัตตหันติวิทิตารู้แจ้งแล้วว่าสัญญากำลังตั้งอยู่อปัตถังคัจฉันติรู้แจ้งแล้วว่าสัญญากำลังถึงความดับไป อิทาวุโสภิกขุโนวิทิตาวิตกาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายวิตกทั้งหลายอันภิกษุในพระธรรมวินัยนี้อุปัชชันติวิทิตารู้แจ้งแล้วว่าวิตกกำลังบังเกิดขึ้นอุปัตตหันติวิทิตารู้แจ้งแล้วว่าวิตกกำลังตั้งอยู่อภัททังคัจฉันติรู้แจ้งแล้วว่าวิตกกำลังถึงความดับไป อายังอาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนานี้ภาวิตาภาวลีกตาอันภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วสติสัมปชัญญายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ กัตมาจาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายก็สมาธิภาวนาแบบไหน ภาวิตาภาวลีกตาที่ภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วอาสวานังขยายาสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายอิทาวุโสภิกขุ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ปัญจสุอุปาทานขันเทสุอุทยพยานุปัสสีวิหารติ มีผู้ที่พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ในอุปาทานขันธ์ห้าอยู่ว่า อิติรูปังอย่างนี้คือรูปอิติรูปัสสะสมุทโย อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งรูปอิติรูปัสสะทังขโม อย่างนี้คือความดับไปแห่งรูปอิติเวทนาอย่างนี้คือเวทนาอิติเวทนายาสมุทโย อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งเวทนาอิติเวทนายาทังขโม อย่างนี้คือความดับไปแห่งเวทนาอิติสัญญาอย่างนี้คือสัญญาอิติสัญญายาสมุทโย อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งสัญญาอิติสัญญายาทังขโม อย่างนี้คือความดับไปแห่งสัญญาอิติสังขาราอย่างนี้คือสังขารอิติสังขารายาสมุทโย อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งสังขารอิติสังขารายาอัตถังคโม อย่างนี้คือความดับแห่งสังขารอิติวิญญาณังอย่างนี้คือวิญญาณอิติวิญญาณัสสะสมุทโย อย่างนี้คือความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณอิติวิญญาณัสสะทังคโม อย่างนี้คือความดับไปแห่งวิญญาณอายังอาวุโสสมาธิภาวนาดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายสมาธิภาวนานี้ภาวิตาภาวดีกตาอันภิกษุอบรมแล้วทำให้มากแล้วอาสวะนังขยายาสังวัตติย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย